หมดเวลากัมพูชาเพื่อนบ้านเฮงซวยถล่มแม่มยังน้อยไปต้องยกเลิกทุก MOU ตัดทุกความช่วยเหลือสร้างกำแพงกั้นชายแดนถาวรสวัสดีมิตรรักแฟนคลับ King-โพธิ์แดงทุกๆท่านวันนี้ไม่มีเรื่องใดสำคัญไปกว่าการสั่งสอนกัมพูชาเพื่อนบ้านเฮงซวยที่จ้องจะฉกฉวยเอาทุกสิ่งทุกอย่างจากไทยเราเคมแม่มทุกเรื่องและพยายามจะปล้นดินแดนของเรามาตลอดที่สำคัญในขณะที่มันขอรับความช่วยเหลือต่างๆนานาจากไทยเรามาตลอดพี่น้องแม่มเสือกแว้งกัดลอบทำร้ายลอบวางระเบิดซะอีกล่าสุดแม่มยิงปืนใหญ่ใส่บ้านคนไทยด้วยโดยฟางเส้นสุดท้ายก็คือการที่ทหารไทยโดนกับระเบิดขาขาดอีกคนหนึ่งที่ช่องอานม้าซึ่งก็เป็นเส้นทางเดินลาดตระเวนปกติแต่เที่ยวนี้มีกับระเบิดใหม่แม่ทัพภาคที่สองจึงเสนอให้รัฐบาลปิดด่านและสั่งปิดสามปราสาทไปเลยนั่นก็คือปราสาทตาเมือนทมตาเหมือนโต๊ดและตาควายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปซึ่งไอ้รองนายกปรุมตรำ
ไอ้สลัดชื่อแม่งคนไทยใจเขมรชัดๆ
เที่ยวนี้ไอ้ปรุมตำเมียนปะขโมยเปรี้ยเนี่ยรีบรับลูกต่อจากทหารทันทีไอ้รัฐบาลทรยศมันก็คงรู้ว่ารอบนี้ถ้ายังเข้าข้างไอ้เหมนอยู่โดนยึดอำนาจแน่นอนมันจึงยอมสั่งลดระดับความสัมพันธ์เรียกทูตไทยกลับจากพนมเปญและไล่ทูตเขมรกลับกัมพูชาซึ่งไอ้ทูตเขมรที่มาอยู่ในบ้านเราเป็นหลานชายของไอ้ฮุนเซนเนี่ยแหละชื่อว่าไอ้ฮุนซาเรือนซึ่งไอ้เชี่ยซาเรือนเนี่ยไม่ต่างอะไรกับชนชาติของมันเลยที่เนรคุณแหวงกัดไทยมาโดยตลอดโดยมันนั้นได้เข้ามาเรียนจบรัฐศาสตร์ที่ม.เกษตรและจบโทที่นิด้าแถมจบหลักสูตรบริหารการทูตจากกระทรวงต่างประเทศของไทยอีกด้วยไอ้เชี่ยเอ๋ยไอ้ฮุนซาเรือนกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาแถมไอ้ทูตเขมรหลานชายไอ้ฮุนเซนยังโพสต์ท้าทายไว้ก่อนโดนส่งกลับบ้านด้วยว่าบริหารใช้อารมณ์แบบนี้ไม่รู้จะอยู่ได้สักกี่น้ำทุยมึงไม่ดูญาติมึงทำกับคนไทยเลยว่าทั้งไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้ฮุนมานีเชี่ยอะไรเนี่ยมึงไม่ต้องมาห่วงประเทศไทยเพราะพวกกูอยู่กันสบายๆไม่คบค้าโจรข้างบ้านมันก็ไม่เดือดร้อนหรอกเว้ยเฮ้ยแต่พวกมึงต่างหากจะอยู่ได้สักกี่น้ำชาวเขมรที่มึงเรียกกลับประเทศมึงยังไม่มีปัญญาหางานให้เขาทำเลย
ขนาดยังไม่ได้รบกัน
ทหารเขมรของมึงยังต้มมาม่าบ้านกูแดกอยู่เลยต้มแดกกับหญ้าวัชพืชในป่าไอ้ทูตสวะกลับบ้านไปก็เสือกอย่าส่งใครมารักษาบ้านกูนะเว้ยเฮ้ยอย่าซื้อของบ้านกูไปแดกด้วยกูจะดูสิกูจะดูว่าพวกมึงจะอยู่ได้สักกี่น้ำแม่ปะโถและสิ่งที่รัฐบาลต้องทำนั้นมิใช่แค่ลดระดับความสัมพันธ์แต่ต้องตัดความสัมพันธ์ในทุกมิติแบบจริงจังที่สำคัญรัฐบาลต้องใช้โอกาสนี้ในการยกเลิก MOU สี่สิบสาม ไปเลยเพื่อตัดจบปัญหาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนและแสดงจุดยืนของเราที่ยึดตามแผนที่ห หนึ่งต่อห้าหมื่นแบบสากลโลกถ้าแม่งลุกล้ำเข้ามาตามเส้นแบ่งก็ซัดแม่มให้ล่วงเลยนอกจากนี้ต้องยกเลิก MOU สี่สิบสี่ ไปด้วยไม่ต้องไปตกลงเชี่ยอะไรกับชาติที่มันคิดคดทรยศเนรคุณกับคนไทยต่อไปอีกแล้วจบปัญหาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในอ่าวไทยไปเลยกูไม่ขุดก็ไม่เดือดร้อนเท่ามึงไอ้เหม็นปล่อยไอ้เชี่ยแมวมันฝันสลายที่จะกอบโกยทรัพยากรขึ้นมาขายแพงๆแล้วปล่อยให้ไอ้ชาติหมาอำนาจฝรั่งเศสที่ชอบให้ท้ายไอ้เหม็นมันฝันสลายไปด้วยเลยเพราะมันจับจ้อง
ให้บริษัทโททาล
ของมันมารับสัมปทานขุดเจาะน้ำมันดิบและก๊าซในจุดนั้นด้วยนอกจากนี้ต้องสร้างรั้วกั้นปราสาททั้งสามแห่งแบบถาวรไปเลยไม่ต้องให้แม่มขึ้นมาเที่ยวอีกต่อไปเพราะตัดความสัมพันธ์ไปแล้วก็อย่าเสือกมาเที่ยวบ้านกูมาทีไรแม่มาทิ้งขยะทิ้งอาหารมาขี้เยี่ยวทิ้งไว้โสโครกชิบหายเลยพวกมึงไร้วัฒนธรรมแต่เสือกอยากจะเป็นเจ้าของมรดกทางวัฒนธรรมและไหนๆก็เอาให้สุดซอยไปเลยพี่น้องสร้างรั้วกั้นเขตแดนไปเลยยึดคืนภูมะเขือทั้งหมดกลับมาด้วยเพราะไอ้เหม็นมันตั้งค่ายไว้บนนั้นไล่แม่มลงไปให้หมดแล้วสร้างรั้วกั้นพร้อมอาวุธยิงอัตโนมัติให้แหยมเข้ามาสาดแม่มให้หมดเลยจ้าพี่น้องแต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่พวกเราต้องจับตาเพราะมันมีไอ้พวกที่เสียผลประโยชน์จากการตัดสัมพันธ์กับไอ้เหม็นไอ้พวกทหารที่เซียนอยากจะให้เปิดด่านไงล่ะไอ้พวกบูรพาห้าพยักหนีหรือว่า
มัน อีพยักหน้านั่นแหละ
ไอ้พวกนี้ศูนย์ค่าตงค่าธรรมเนียมค่าใต้โต๊ะจากทั้งเอกชนไทยและกัมพูชาไปเยอะเลยมันถึงเซียนเสนอให้รัฐบาลเปิดด่านที่ทำให้ไทยเราเป็นฝ่ายต้องไปง้อเขมรมันไงแต่บังเอิญไอ้ฮุนมาเน็ตมาเล่นตัวซะก่อนจึงยังไม่ได้เปิดด่านไอ้พวกนี้นี่แหละอาจจะเป็นไส้ศึกให้ไอ้เหม็นอ้อบรรดาพี่น้องชาวไทยที่กำลังจะไปให้กำลังใจทหารหาญที่ปราสาทไม่ต้องไปกันแล้วนะจ๊ะไม่ต้องไปตืบไอ้เหม็นทรงเอผมเป๋ให้เปลืองส้นตีนเลยเสียดายรองเท้าไนกี้ที่จะเอาไปลูบหน้าพวกแม่งไอเชี่ยแกงนกคุมหลีเนี่ยเติบไปก็ต้องกลับมาล้างเชื้อโรคอีกไม่ต้องไปให้เป็นภาระทหารไทยเพราะทุกนาทีนับจากนี้อาจเกิดการปะทะขึ้นมาได้ตลอดหากไอเหม็นมันดึงดันบุกเข้ามาคิงนี่อยากให้แม่งบุกมาจริงๆเลยเชียวจะได้จัดชุดใหญ่ให้แม่งราบพนาศูนย์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงโพแดงกันด้วยนะจ๊ะ